ฮะ
ทาซานไปนะเออมา มานาหาอะไรครับ
ไปหาปลาให้อาฟานกิน
ปลา หาปลาให้ใครกินนะครับ
เอาไปตู้
เอาไปต้มนี่ครับ อย่าไป เดี๋ยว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  ดูสิยุงเยอะจน
ย่าน้องจะไปเอาปลา
ปลาที่ไหน
ปลาที่นี่
เดี๋ยวรอตาก่อนเดี๋ยว
ตาขึ้นไหม
เดี๋ยวตา อุ้ม
ตาไหน เป็นตะเมา
ได้จะอุ้มไปจับปลา
จับปลาไปทำอะไร
จับปลาไปทำตับท่าจริง
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมจะต้มหรือจะทอด
ชอบ
จะทอดนี่ไม่ต้มนี่
ไม่เอา
เดี๋ยวนี้กลับเดี๋ยวก็สนมเดี๋ยวมัน
อืม
ย่าน้องจะไปเอาปลา
กระดับเต็มกระดับ
แล้วตาจะเอา
นู่นตรง
ไปจับปลาตาน้อง
จะเตี้ยนี่ไป ไหนน้องเห็นปลาตรงไหนครับ
นี่ไงคะ
เออนี่เก่ง จริงจริงเก่งเลย
เอาไป
เลยจริงเก่ง ตกลุก คนโตสนอง
โอ้อีกาเดินวิ่ง
มาจับ ปลาเยอะแยะเลย
ฮัลโหลสิฮัลโหลเรียกใคร
โอ้ มาจับปลา
อืม
โอ้ดูยุงสิบิน
ยุงออกมาได้ทำไมอ่ะ อ้าวยุงมาได้ทำไมอ่ะ
เมา
ยุงเยอะแท้ๆ
จะไปจับปลา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไปไม่ได้
เดี๋ยวตาล้างมือก่อน
ปลามีตาปู
ดูครับบอลละออ เจ้าหน่ะเจ้า เจ้าอ่ะเจ้าจับเจ้าไปเอาทุก มันมาถึงนะ ตาล้างมือลืมมัง
แต่ล้างมือก่อนเดินเดินไปนิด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  ข่าวลมแล้ว
เอาอยู่
ไป
เรียกเรียกนะ
ไปจับ
โอ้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 
ไปหาปลา
เดินดูทางด้วยเดี๋ยวลม
น้องจะไปหาปลาจ้ะ
มามายืนตรงนี้
ไปหาปลา ปลาโต
តាមយ៉ាងណានោះតាមត្រេះមិនអានេះវាល្អមែនទៅដួលបានត្រេះល្អខ្លាំងទៀតគឺនអូនេះគេនេះកគូនអូអូនេះចៅអញនេះចេះគេ
นะ
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้ต้องให้ขี่คอ ต่างคนต่างปวดหลังปวดเอว บอกสิ ต่างคนต่างปวดหลังปวดเอวต้องขี่คอ
ดูบอลบอล
ข้าวล้ม
รีไม่มา
จะโดดไปไหน
อืม เออทำโซ่เร็ว ปวดด้วย
ปวดถอยปวดบัก
ปลาจะโดดไปไหนน่ะ
เดอร์โอ้ยตักไม่นี่
ถึงรุย ปะ
เองเปิดเวบักเนี่ย คุย
ไหนปลาปลาจะโดดไปไหน
อืม
ปลาปลาจะโดดไปทางไหน
อืมโอ้โห โอ้โหขอกูเวง ลงไหม
มันต้องถึงเนี่ย
โอ้ยลงตับจึงแล้ว
เออ
เอาลมนิดหน่อย อืม
ไหนปลาปลาจะโดดไปไหน
นู่นมานี่มานี่มาหานี่
อืม
หืม ไหนปลา
ทางสกาเตรเองดักตรู
เออปูจับปลาอยู่ไหน
เตร
มีตื่นดักเลยจำเองเบิกฉัน
ไหนย่าไหนปูจับปลา ปูจับปลาอยู่ไหน
ปูกับปลาเดี๋ยวตา ยกทางนี้ก่อน
เตร ตาสกุลทางเตรเตร นี่ เตรรอง มีบอล
ไหนปลาปลากับปู โอ้ต้องมองเห็น
เสียงน้ำไหล
ไหนตรง ย่านะ อ้าวทำไมฝนตก ย่าฝนตก
ฝนตก
โอ้มามีชีวิตมา
อีปู
มีปูไหมจ๊ะ
อีปลา อีปลาจับปู อืม อืม เราจะไป หาปลา
ได้ไหมจ๊ะ
แม่คะ
อืม
จะทำอะไร
ตาดูปลา
จะดูปลา
ถ้ากดตัวมู
ตาบอกว่าได้ปลาตัวหนึ่ง
ได้ปลาได้ปลาอ๋อ ไหนดีตาหมู เยอะ
โอ้นายหนุ่มหมดขึ้นรองเท้าลุกลุกลุก
อยู่ร้อยคนมุย
โยโมทมรอย
เริ่มโบจะ เอาอาหารไปให้
ยืดตะดักคนซ้ำคนนี้
แม่มัน
ไปหาให้ลูกม่าน
ไปหาให้ลูกมัน มันจะลุกไปตรงนู้น
นู่
โอ้ จับ
เอาจับมัน
โอ้แล้วแล้วไปแล้วไปแล้วจับจับ
เหม็น เหม็นปลา
จะไปเมนอะไร
เหม็นอันนี้ พิซซ่า น้องเหม็น
อืม
อย่าไปอย่าไป
เหม็นตูหนึ่ง
อืม
แต่ตัวแต่เด้ง
เอาลูด
กระดัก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 
ป่า
เลอะกระกระครูเงือกเดียวเลยเอาลูด
เอาเอาโฉตะโปะโอะไม่ได้
ลูดเจน
เอาชกปะปกออกทำไมเดี๋ยวตาใส่ถุงเดี๋ยวตามาก่อน เอาไปทำอะไรครับ
เอาออก
ไม่เอาปลาไปทำอะไรครับ
เอาปลาออก
น่า
หนูให้ตาใส่ถุง
ฮะ โอ้เก่งจริงๆ จับปลาได้ตรงไหน
เอา อีกจะปลาแล้วตรงนี้เหม็น
โอ้จับมา จับให้ตาเร็วโอ้ โอ้เก่งเก่งเก่งจริงๆ
ได้อีกตัวหนึ่งแย่
โอ้
เอาอีก
มันแมว